น้องเหลือเฟือ ทำไมหนูเก่งอย่างนี้อะลูก พี่ให้โชคเข้ามากินนม แม่บอกให้หนูเงียบๆไว้เงียบๆไว้ ห่มผ้าห่มผ้าเงียบๆไว้ หนูก็เงียบกิ๊บเลย ทั้งๆที่หนูไม่ได้หลับเลย พี่เข้าไปแล้วลูกตื่นมาหาแม่หน่อย มา มาดูสิ เด็กไม่ได้หลับเลยนะ เด็กสั่งได้ด้วยนะ แม่บอกให้ทำอะไรหนูก็ทำตามที่แม่บอกเลยนะ โอ้โหเก่งอะ่ะ โอ้ยสวรรค์ทรงมาเกิดแท้ๆ ใครมันตาไม่ถึงเนี่ย หนูมาทิ้งเนี่ย อย่ามาทวงนะ อย่ามาเหมือนให้เหมือนกับไอ้อะไรนะ มาดามหมูทะนะ ห้ามมาทวงเลยนะ ไม่คืนหรอก มาทวงคืนได้ยังไง ทิ้งเด็กให้อดตาย ไม่ดูนี่ดูดิ อ่ะเอ็นเอ็นเอ็น ลูกใครว่าน่ารักจุงเบย พี่ให้โชคมากินนมมาลูก มันได้กลิ่นหนูมันโมโหออกไปละ มันกินนมเสร็จละ แม่ก็เหมือนจะเป็นหวัดยังไงไม่รู้ แม่บอกหนูห่มผ้าห่มผ้าเลยห่มผ้านอนเลย เงียบๆไว้ หนูก็เงียบๆไว้จริงๆเลย นอนตรงนี้เลยนะ นอนขวางที่นอนแม่ เดี๋ยวแม่ไปเอาผ้าห่มอันใหม่ นอนตรงนี้เลยนะคะลูก น้องกินนมอีกไหม ทำไมหนูกินไปหน่อยเดียวเอง ลูกมากินนมก่อนลูกมา มากินนมแล้วค่อยนอนนะ เร็ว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 